สิเป็นหยังเนาะ เรื่องธรรมชาติ ส่งการบ้านแล้ว มันก็หน้าตาสดใสนะ เออ เราก็ไม่ได้ติดค้าง ไม่ได้ค้างงานไง เบิ่งแต่ตาข่อยโลด เห็นบ่นี่ ตาข่อย มันเป็นเรื่องที่มีความสุข เอา มันก็แม่นตั่ว หมู่เจ้าสนับสนุนให้หมู่ข้อยมักกันเนาะ แม่นบ่ล่ะ เออ แล้วได้มาอยู่นำกันแล้ว โฟโต้บุ๊ก แล้วได้มาอยู่นำกันแล้ว ก็ต้องไปต่อนำกันตั่ว แม่นบ่ มาทิ้งกันไว้กลางทางไม่ได้นะครับ ความสุขของแม่อยู่ตรงนี้ คือได้เบิ่งเจ้าทั้งสอง เว้าขนาดนี้คงบ่เป็นหยังแล้วล่ะบอส รักทุกคนครับผม คิดฮอดเม้ามอย กทม. บางทีมันมาเจอกันมันก็สนุกเนาะ พ่อตาเหลืองแล้ว โอ้ ซอยข้อยแหน่
พี่ไม่เข้าใจคำว่าเสียบหล่นเสียบหล่นนะ
แสดงว่าอรดีก็เสียบหล่นบ่อยใช่ไหม โทษถามไม่บ่อยเลย โทษถามไม่บ่อยเลย
แหม พี่ 30 แล้วนะ
มันก็ต้องเคยบ้าง
อะไรนะ
มันก็ต้องเคยบ้าง
ไม่ยอมรับ พี่เป็นคนพูดเสียบหูไปตั้งหลายหน เสียบหูเสียบหล่นตั้งห้าหกที ต้องใจเป็นนาที แม่เสียดายจัง
เสียดายสิ
ยังไม่กล้า ยังไม่กล้า ยังเหลืออีกสองรอบ ให้โอกาสอีกสองรอบ ตี 5 ไม่ถึงก็จวน ทบทวนและเรื่องความฉันดี ผู้ชายอะไรน่ากิน แต่ซื้อสุดน่ารักน่าตี เพียงเรา อ๋อ ทำสมองน่าตี ถูกลวนลามถูกลวนลามแต่แค่พากัน
หยุดเลย
เสียดายใจ เสียดายใจ 18 บวกแล้ว